ครับวันนี้สวัสดีครับนะครับ กลุ่มของเรานะครับ ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับนวัตกรรมนะครับ เครื่องดักหนูอัตโนมัตินะครับ ครับสำหรับกลุ่มของพวกเราก็จะมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้นะครับหนึ่งนะครับ ผมนายบุญวบจันทรนะครับ เลขที่ 12นะครับ เป็นหัวหน้ากลุ่มครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะธัญจิราชวงศ์เลขที่33เป็นรองหัวหน้ากลุ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาววิลาสินีวรรณบุตรเลขที่35ตำแหน่งเลขานุการค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวทิติการสุรโยธินเลขที่ 32 ตำแหน่งเหรัญญิกค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวกัญญวีแก้ววงศาเลขที่38ขอโทษค่ะ เลขที่31ตำแหน่งกรรมการค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวปัทยานีพิกุลทองเลขที่ 34 ตำแหน่งกรรมการคนที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะนางสาวปรัชญานิพิกุลทองเลขที่ 34 ตำแหน่งกรรมการคนที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวธัญลักษณ์ ช่วยสุข เลขที่ 25 ตำแหน่งกรรมการค่ะ
ครับสำหรับขั้นตอนการนำเสนอปัญหานะครับ ก็มีดังนี้นะครับ ปัญหาที่สมาชิกของเราได้นำเสนอมานะครับ ก็สมาชิกแรกนะครับกับผมนะครับนายปุณภพจันทรนะครับ บ้านหนองหาน6ตำบลสำโรงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ได้นำเสนอปัญหาเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับ ในถนนที่มันไม่เพียงพอนะครับทำให้ทางเข้าหมู่บ้านเนี่ยมันมองหาได้ยากนะครับ มันมีความมืดมิด แล้วก็ทำให้เราเข้าถึงหมู่บ้านได้ไม่สะดวกสบายนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นนางสาวธันจิราศรีหวงศ์นะครับอยู่บ้านยางชุมน้อยนะครับตำบลยางชุมน้อยอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็จะเสนอปัญหาน้ำประปานะครับ ที่มีสีเหลืองนะครับ แล้วปัญหาต่อมาก็จะเป็นหนูนะครับที่มีจำนวนมากนะครับทำให้เกิดปัญหาต่างๆ ตามมา เช่น ปัญหาด้านสุขภาพปัญหาด้านความสะอาดนะครับ ต่อไปนะครับ คนที่ 3 นางสาววิรศนีวรรณบุตรนะครับ อยู่ที่บ้านหมากเขียบตำบลหมากเขียบอำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ได้เสนอปัญหาเกี่ยวกับถังขยะนะครับ ที่ไม่เพียงพอแล้วผู้คนเนี่ยก็แยกขยะไม่แยกขยะก่อนทิ้งนะครับ ต่อไปนะครับ คนที่4นะครับนางสาวธิติการสุรโยธินนะครับ อยู่ที่บ้านพร้าวหมู่ 21 ตำบลปู่สูงอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ได้เสนอปัญหาเกี่ยวกับผักตบชวานะครับ ที่มีจำนวนมากนะครับทำให้เกิดกลิ่นเหม็นนะครับตามบริเวณคลองน้ำ คนต่อมานะครับ คนที่ 5 นางสาวกัญญวีแก้ววงศานะครับ อยู่ที่สำนักงานพื้นที่เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต1นะครับ ก็ได้นำเสนอปัญหาเกี่ยวกับท่อระบายน้ำที่ตันนะครับทำให้เกิดน้ำท่วมขังนะครับ เมื่อฝนตกเป็นเวลานานเนาะ คนต่อมานะครับ ก็คนที่ 6 นางสาวปัทยานีพิกุลทองนะครับ ก็ได้นำเสนอปัญหาขออภัยนะครับ อยู่ที่ย่านหน้าสถานีรถไฟนะครับ ถนนอุบลตำบลเมืองใต้อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ได้นำเสนอปัญหาเกี่ยวกับขยะนะครับ ที่มีมากมายตามถนนทางเดินนะครับ แล้วก็มีเสียงดังนะครับ จากบริเวณหน้าบ้านจากรถยนต์แล้วก็รถไฟนะครับ คนต่อมาคนสุดท้ายนะครับ นางสาวธัญลักษณ์ช่วยสูงนะครับ อยู่ซอยไทยพันธา10ตำบลโพอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ได้นำเสนอปัญหาเกี่ยวกับถนนหนทางนะครับ ที่มีความเปลี่ยวมีมืดมิดนะครับ มองเห็นได้และมองไม่ชัดเจนครับ ต่อไปนะครับก็ จะเป็นการเรื่องหัวข้อที่จะนำเสนอนวัตกรรมของเรานะครับ ก็สมาชิกทุกคนในกลุ่มนะครับ ก็จะออกความคิดเห็นเรื่องปัญหาและได้ลงมติร่วมกันว่าเราจะทำหัวข้อการแก้ปัญหาเกี่ยวกับการมีหนูชุกชุมในชุมชนนะครับ เนื่องจากหมู่บ้านของเรานะครับ ก็ ประสบปัญหามีหนูจำนวนมากในครัวเรือนนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคต่างๆ ความเดือดร้อนต่างๆ ความไม่สะอาดต่างๆนะครับทำให้เกิดภายในเกิดขึ้นภายในชุมชนของนางสาวธัญเจราสิงหวงศ์ครับ สถานที่ก็ เป็นที่บ้านยางชุมน้อยนะครับตำบลยางชุมน้อยอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษ ครับเหตุผลที่เราเลือก หัวข้อนี้ในการแก้ปัญหานะครับ ก็คือเนื่องจากในปัจจุบันนะครับ มีการพบเจอหนูชุกชุมนะครับ อยู่ตามละแวกบ้านตามหมู่บ้านต่างๆนะครับ เยอะมากขึ้นนะครับ มันก็ทำให้เกิดความเสียหายกับอุปกรณ์ข้าวของ แล้วก็ อาหารนะครับ ก็เกิดความเสียหายเป็นอย่างมากรวมถึงด้านสุขภาพของผู้คนนะครับทำให้เกิดโรคภัยต่างๆตามมาได้ เหตุผลที่เราเลือกก็เป็นเพราะปัญหาของหมู่บ้านนี้นะครับ ก็มีความ เป็นเพราะเป็นปัญหาของหมู่บ้านนะครับ ที่มีหลากหลายท้องถิ่นชุมชนก็มีปัญหานี้นะครับ และนวัตกรรมนี้ก็สามารถแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับหนูที่ชุกชุมนะครับ ภายในชุมชนได้อย่างยั่งยืนอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ นวัตกรรมเครื่องดักหนูจับเครื่องจับหนูอัตโนมัตินะคะ ค่ะ แบบร่างนวัตกรรมนะคะ ก็จะมีบอร์ด ESP 32 และ IR Sensor มี Arduino Nano and Servo Motor นะคะ แล้วก็โมดูล ISD 1820 ค่ะ ค่ะ แล้วก็รูปภาพที่1นะคะ จะเป็นภาพรวมของกรงหนูอัตโนมัติค่ะ ค่ะ แล้วก็ภาพที่2นะคะ จะเป็นภาพด้านหน้าของกรงหนูอัตโนมัติ ภาพที่3จะเป็นภาพด้านหลังของกรงหนูอัตโนมัติค่ะ ค่ะ ภาพที่4จะเป็นภาพด้านล่างของกรงค่ะ แล้วก็ภาพที่5จะเป็นภาพด้านบนของกรงค่ะ ค่ะ ส่วนภาพที่6นะคะ จะเป็นภาพด้านในของกรงเมื่อมองผ่านประตูและจำลองเมื่อหนูเข้าไปอยู่ค่ะ ค่ะ ในกรงนะคะจะมีที่ดึงด้านหลังค่ะ เพื่อเอาหนูออกค่ะ แล้วก็จะมีกล่องเซ็นเซอร์ด้านบน แล้วก็ตรงด้านข้างนะคะ จะเป็นกรงหนูที่ดัดแปลงต่อจากกล่องค่ะ แล้วก็มีประตูด้านหน้าค่ะ
วัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็จะมี Arduino ขอโทษค่ะ Arduino Nano นะคะ แล้วก็ Servo Motor ISD 1820 แล้วก็ Photobot แล้วก็ Ultrasonic Sensor แล้วจะตามมาด้วย IR Sensor บอร์ด ESP 32 แล้วก็ปืนกาว กระดาษแข็ง กรง แล้วก็ Jumper Wire Power Bank ไฟ LED ค่ะ ขั้นตอนการทำงานนะคะ 1 ก็คือศึกษาค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับการทำงานของเซ็นเซอร์ประตูอัตโนมัติ และเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกรวมถึงวิธีการติดตั้งอุปกรณ์ และวิธีการเชื่อมเซ็นเซอร์กับบอร์ดอื่น ๆ และการใช้ฟีเจอร์การแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน LINE ค่ะ 2 ก็คือทดลองอุปกรณ์ ค่ะทดลองประกอบอุปกรณ์นะคะ 3 ก็จะเป็นทดลองการทำงานของเซ็นเซอร์ประตูอัตโนมัติ และอัลตราโซนิกเซนเซอร์และการแจ้งเตือนผ่าน LINE ค่ะ 4 ก็จะเป็นการปรับปรุงแก้ไขข้อผิดพลาดของนวัตกรรมให้สมบูรณ์ค่ะ
ค่ะวิธีการใช้นวัตกรรมนะคะ 1. นำนวัตกรรมดักจับหนูไปวางในจุดที่มีหนูชุกชุม 2. ปล่อยให้เครื่องดักจับหนูทำงาน โดยหากมีหนูอยู่บริเวณใกล้เคียง จะสามารถรับรู้ได้จากเสียงจากเซ็นเซอร์ หากมีหนูผ่านเข้าไปบริเวณเครื่องดักจับชั้นในสุด จะได้รับการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน LINE ทันที 3. หลังจากนั้นนำหนูไปปล่อยที่อื่น ที่ป่าลึกหรืออื่นๆขออภัยค่ะ หรือที่อื่น ๆ ที่ต้องการ ด้วยการเปิดประตูด้านหลังและปล่อยหนูออกไป งบประมาณค่าใช้จ่าย เหรัญญิกได้แจ้งแก่สมาชิกในกลุ่มเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานดังนี้ 1. Arduino Nano 187 บาท 2. Servo Motion 180 118 บาท 3. โมดูลบันทึกเสียงและเล่นเสียง 65 บาท 4. บอร์ดทดลองวงจร 64 บาท 5. Ultrasonic Sensor 38 บาท 6. แหล่งจ่ายไฟหรือ Power Bank 205 บาท 7. สายจัมเปอร์ 50 บาท 8. ปืนกาว 214 บาท 9. บอร์ด ESP 32 และ IR Sensor 258 บาท 10. กรงจับหนู 75 บาท 11. กระดาษแข็ง 65 บาท รวมทั้งหมด 1,339 บาทค่ะ
นี่ก็จะเป็นคลิปคำถามนะคะ 5W1H นะคะ
สวัสดีครับ ผมนายพลภพจันทรนะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4เลขที่ 12 นะครับ ตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวพัชราเสวงศ์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4เลขที่ 33 ตำแหน่งรองหัวหน้ากลุ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวราชินีวรรณบุตร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4เลขที่ 35 ค่ะ ตำแหน่งเลขานุการค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธิติการสุรโยธิน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4เลขที่ 32 ตำแหน่งเหรัญญิกค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกัญญวีแก้วองศา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4เลขที่ 31 ตำแหน่งกรรมการคนที่ 1 ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวประแทนีพิกุลทอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4เลขที่ 34 ตำแหน่งกรรมการคนที่ 2 ค่ะ
นางสาวธัญลักษณ์ช่วยสุข ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4เลขที่ 25 ตำแหน่งกรรมการคนที่ 3 ค่ะ
ผู้ที่ได้รับผลกระทบคือชาวบ้านตำบลยางชุมน้อย อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
What? ปัญหาชุมชนที่มีหนูชุกชุม ซึ่งเป็นพาหะนำโรคและความเดือดร้อนมากมาย
บ้านยางชุมน้อย ตำบลยางชุมน้อย อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษ เว้น ปัญหาเกิดขึ้นหลังจากการขยายตัวของชุมชนทำให้มีขยะเพิ่มขึ้นและมีหนูตามมา Why ปัญหานี้เกิดจากการที่มีขยะมากขึ้น และขาดความจริงใจในการจัดการกับหนูในชุมชนทำให้หนูเข้ามามีบทบาทในการสร้างความเดือดร้อนให้แก่คนในชุมชนค่ะ
How ซื้อยาดักหนูและเลี้ยงแมวเป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้น และกลุ่มเรานะคะจะทำนวัตกรรมเครื่องดักหนูอัตโนมัติ ซึ่งสามารถดักจับหนูได้หลาย ๆ ตัว เนื่องจากหนูตัวอื่นจะได้กินหนูตัวเดิมที่อยู่ในกรงและเดินตามกันไป และไม่สามารถเดินกลับออกมาได้ค่ะ ซึ่งนวัตกรรมนี้จะช่วยลดปัญหาหนูในบ้าน ลดปัญหาปริมาณคนที่เกิดโรคจากหนู และลดความเสียหายจากหนูในชุมชนตำบลยางชุมน้อยค่ะ
คำถามสัมภาษณ์นะคะ 1. ปัญหาที่เกิดขึ้นในตำบลยางชุมน้อยตอนนี้มีอะไรบ้าง 2. นะคะ ปัญหาดังกล่าวสร้างผลกระทบอย่างไรต่อชุมชนค่ะ 3. นะคะ ชุมชนมีการรับมือเบื้องต้นกับปัญหาอย่างไรค่ะ 4. ชุมชนมีการแก้ปัญหาระยะยาวอย่างไร 5. หากกลุ่มของพวกเรานะคะ จะจัดทำนวัตกรรมเครื่องดักหนูอัตโนมัติ คิดว่าจะมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนค่ะ
อันนี้เป็นวิดีโอการนำเสนอการสัมภาษณ์ค่ะ
เราจะลงพื้นที่สัมภาษณ์กันที่ตำบล สวัสดีค่ะวันนี้เราจะลงพื้นที่สัมภาษณ์กันที่ตำบลยางชุมน้อยนะคะ ไปเลย ค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนะคะ
นางรัตนาพรศรีหวงศ์ค่ะ อยู่ยางชุมน้อยค่ะ
ดีครับ นายชาญวิทย์เสียวงศ์ เป็น ที่ปรึกษากำนันตำบล ยางชุมน้อยครับ
ครับวันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนนะครับ
ค่ะคิดว่าในยางชุมน้อยมีปัญหาอะไรบ้างคะ
ปัญหาหลักๆนี่คือตอนนี้ก็คือปัญหา น้ำประปาไม่ไหล แล้วก็ จะเป็น ของคือเป็น ชุมชนคือเป็นชุมชนใหญ่ แล้วก็มันจะมีปัญหาพวกขยะมูลฝอยเยอะ แล้วก็จะมีพวก แมลง ที่ เป็นเชื้อนำเชื้อโรคค่ะ อาทิเช่นเป็นหนูเป็นแมลงสาบ
ครับแล้วคิดว่า มันสร้างผลกระทบยังไงกับชุมชนหรือว่าต่อหมู่บ้านบ้างครับ
เพราะว่า สัตว์พวกนี้มันจะเป็นสัตว์ สร้างความรำคาญให้กับ ผู้อยู่อาศัย โดยเฉพาะ เป็นบ้านชุมชนมันเป็นบ้าน ค่อนข้างจะเป็นบ้านเก่าบ้างใหม่บ้างแล้วก็ ระบบการกำจัดขยะ มันยังไม่ดีพอ ซึ่งมันจะเป็นแหล่งอาหารของสัตว์พวกนี้ มันจะทำให้เพิ่มปริมาณอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะหนู แล้วก็พวกแมลงสาบซึ่งมันจะเป็นสัตว์ที่นำเชื้อโรคมาให้ ชุมชนและก็คนในอาศัยอยู่ในครอบครัว
แล้วมีวิธีรับมือกับปัญหานี้ยังไง
ปัญหาต้นๆก็คือปัญหาของเราเองแล้วก็ต้องช่วยตัวเอง คือปัญหาแรกคือที่ว่าหนูเนี่ยค่ะก็คือเราจะซื้อกาวดักหนูจากร้านค้า คือมาช่วยตัวเองไปก่อน แล้วก็มีคำแนะนำพวกอสมเป็นหน่วยงานของรัฐที่มาให้คำแนะนำ ในการรักษาในการดูแลบ้าน
ครับแล้วการแก้ปัญหาระยะยาวของชุมชนนี่มีอะไรบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องหนู
ตัวนี้มันก็เป็นปัญหาในชุมชนที่เป็นมา นาน แต่ก็พูดง่ายๆว่ามันจะเป็นปัญหาที่ชุมชนค่อนข้างจะมองข้ามหน่อยเพราะว่า มันส่วนมากเขาจะไปมองกันที่เศรษฐกิจ แต่ตัวนี้ ถ้ามองลึกๆมันก็เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่ามันเป็นเรื่องสวัสดิการและก็เพื่อสุขภาพใน ชุมชน ผู้นำชุมชน แล้วก็อสมก็มีการประชุมกันอยู่บ่อยๆว่าจะ มีมาตรการออกมาตรการมาเพื่อ ยับยั้ง ขยายพันธุ์พวกสัตว์รำคาญในครอบครัวนี้อยู่ครับ
แล้วก็ถ้าคิดว่าถ้าเกิดว่าพวกหนูทำเครื่องดักหนูอัตโนมัติมาช่วยเหลือในปัญหานี้ที่นี่คิดว่าจะมีประโยชน์มากน้อยเพียงใดคะหรือว่ามีประโยชน์ยังไง
ถ้ามีการมันเรายังไม่เห็นผลงานนะคะ แต่ว่าก็อยากดู ว่ามันจะใช้ได้เหมือนที่เราใช้พวกสารเคมี หรือว่าที่เราซื้อมาจากตลาดว่า เราจะทำได้ไหมแล้วว่ามีต้นทุนมีค่าใช้จ่ายอะไร ประมาณนั้นไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คิดว่า มันเป็นวิวัฒนาการใหม่ มันก็น่าจะดีกว่า วิธีการเก่าๆที่เคยทำมาที่เรานำมาปราบก็ มันเป็น แก้ปัญหาที่ปลายเหตุคือซื้อกาว ซื้อกับดัก
กับดัก
คือมันไม่ใช่แก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ถ้าเป็นมีวิวัฒนาการใหม่ ๆ ออกมา ก็คิดว่ามันน่าจะดีต่อชุมชนแล้วก็ ต่อระดับสูงๆขึ้นไป ต่อประเทศชาติด้วยครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ต่อไปกูปะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการ
ต่อไปเป็นขั้นตอนการทำนวัตกรรมค่ะ
ตัด ขั้นตอนการทำนวัต ขั้นตอนการทำนวัตกรรม 1. ตัดกระดาษแข็งให้ได้เท่ากับกรง โดยตัดเป็นด้านๆแล้วค่อยนำมาเชื่อมกันเพื่อความสะดวก 2. ตัดกระดาษแข็งให้เป็นรูปประตูที่พอดีกับตัวหนู 3. ติดตั้ง servo ที่เชื่อมกับตัวประตู protoboard บอร์ดเสียง และ Arduino Nano 4. เดินสาย jumper ตัวเซ็นเซอร์กับ protoboard และเชื่อมต่อกับ servo และเดินสายเชื่อมต่อกับบอร์ดบันทึกเสียง จากนั้นติดตั้งและบัดกรีลำโพง และเก็บสายไฟทั้งหมดไว้ในกล่องด้านบนนวัตกรรม จากนั้นทำการบันทึกเสียงเตือนและทดสอบ
5. ใช้โปรแกรมเพื่อเขียนโค้ด เพื่อประกาศตัวแปรของบอร์ดเสียงและทดลองระบบ 6. เชื่อมตัวกระดาษแข็งให้เป็นรูปกล่องที่ว่างเว้นบริเวณด้านหลังไว้ เพื่อติดตั้งประตูกั้น และที่กั้นไม่ให้ประตูเปิดกลับมา ซึ่งจะทำให้ประตูนั้นเปิดได้เพียงด้านเดียว ไม่สามารถเปิดกลับมาได้ และเชื่อมต่อกล่องเข้ากับกรงหนูที่ทำการตัดเหล็กออกบริเวณด้านหลังที่ไม่ใช่ประตู 7. ติดตั้งบอร์ด ESP32 กับเข้า protoboard และเดินสาย jumper เข้ากับ IR Sensor จากนั้นทำการเขียนโค้ดโปรแกรมกำหนดการใช้งานเพื่อแจ้งเตือนผ่านไลน์ 8. เก็บบอร์ดไว้ในกล่องให้เรียบร้อย และโยงสายไฟเพื่อนำเซ็นเซอร์มาตรวจจับบริเวณกรงด้านหลังเพื่อตรวจจับหนูที่เข้ามาติดกับ แล้วแจ้งเตือนผ่านไลน์
ค่ะนี่ก็เป็นคลิปวิดีโออธิบายการทำงานของนวัตกรรมเครื่องดักหนูค่ะ
เสียงกูแบบ
อธิบายการใช้งานนวัตกรรมของกลุ่มเราค่ะ กลุ่มเรานะคะได้จำลองนวัตกรรมขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้นวัตกรรมแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปวางไว้ในบริเวณที่มีหนูชุกชุมนะคะ และเรานะคะก็จะใส่อาหารลงไปในกรงค่ะ ก็จะเป็นบริเวณนี้ค่ะ ต่อมาไม่นานนะคะ หนูก็จะตามกลิ่นอาหารเข้ามาในบริเวณประตูด้านหน้าค่ะ เมื่อหนูเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะถูกเซ็นเซอร์ตรวจจับค่ะ แล้วก็จะทำให้ประตูด้านหน้าเนี่ยปิดลงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ จะเป็นการอธิบายการใช้งานนวัตกรรมของกลุ่มเราค่ะ กลุ่มเรานะคะ ได้จำลองนวัตกรรมขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้นวัตกรรมแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปวางไว้ในบริเวณที่มีหนูชุกชุมนะคะ และเรานะคะก็จะใส่อาหารลงไปในกรงค่ะ ก็จะเป็นบริเวณนี้ค่ะ ต่อมาไม่นานนะคะ หนูก็จะตามกลิ่นอาหารเข้ามาในบริเวณประตูด้านหน้าค่ะ เมื่อหนูเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะถูกเซ็นเซอร์ตรวจจับค่ะ แล้วก็จะทำให้ประตูด้านหน้าเนี่ยปิดลงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเกิดเสียงเตือนขึ้นค่ะ ซึ่งจะทำให้หนูเนี่ยตกใจแล้วก็หาทางออกนะคะ และหนูนะคะก็จะเดินไปเจอประตูตรงนี้ค่ะ ซึ่งประตูตรงนี้นะคะจะสามารถเปิดได้เพียงด้านเดียวนะคะ เนื่องจากอีกด้านเนี่ยมีการกั้นเอาไว้ค่ะ และหนูนะคะก็จะเข้าไปติดอยู่ด้านในบริเวณตรงนี้นะคะ หลังจากที่หนูนะคะได้เข้ามาในบริเวณกรงตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้เซ็นเซอร์อีกตัวหนึ่งนะคะ ดังขึ้นค่ะ แล้วก็จะไปแจ้งเตือนผ่านไลน์นะคะ ว่ามีหนูเนี่ยเข้ามา เมื่อหนูนะคะได้ติดกับแล้วนะคะ ประตูด้านหน้าเนี่ยก็จะเปิดขึ้นนะคะ แล้วก็จะรอรับหนูตัวต่อๆไปที่จะตามกลิ่นหนูตัวแรกเข้ามาค่ะ ซึ่งหากดักหนูนะคะ ได้เป็นจำนวนมากแล้วนะคะ ตรงประตูบริเวณนี้นะคะ ที่เป็นด้านหลังเนี่ย จะสามารถดึงขึ้นได้นะคะ เพื่อนำหนูเนี่ยไปปล่อยค่ะ
ค่ะต่อไปจะเป็นคลิปวิดีโอการสัมภาษณ์หลังจากการอธิบายการใช้งานไปแล้วค่ะ
อ้าว
โอเคค่ะจากที่ได้ดูแบบจำลองไปคิดเห็นยังไงกับสิ่งนี้บ้าง
เอาใช่ไหม
มันก็ถือว่าเป็น นวัตกรรมใหม่ ในการ ที่จะ กำจัดหนู ภายใน ครอบครัว ในสถานที่ที่เราต้องการจะ กำจัด
กำจัด
แล้วคิดว่ามีประโยชน์ยังไงบ้างคะต่อชุมชน
ก็จะมีประโยชน์ถ้า ชุมชน ให้ความร่วมมือในการ กำจัดคือ จัดลักษณะ ซื้อมาดัก
เป็นอุปกรณ์
เป็นอุปกรณ์ ใหม่สำหรับการกำจัดหนู
มันเป็นตัวเลือกใหม่สำหรับการกำจัดหนู ตัวเลือกใหม่ในการกำจัดหนู ที่เราทำขึ้นมา ใช้ได้ในชีวิตจริงในชีวิตประจำวันจริง
ผมคิดว่ามันช่วยเยอะนะคะแบบว่าช่วยลดปริมาณหนูไหม
ถ้าทุกบ้านใช้มันก็ต้อง ก็ต้องลดการปริมาณหนูได้เหมือนกันถ้ามีบ้านทุกบ้านนี่ใช้ในการ ดักหนู ทุกบ้านเพราะว่าบางทีบ้านเราทำแล้วก็มันก็ไปอยู่บ้านอื่นบ้านอื่นบ้านอื่นทำบ้านเราไม่ทำมันก็ต้องกลับมาเพราะว่ามันก็บ้านมันติดกันมันจะวนไป วนไปทุกๆบ้าน
แล้วมี
เราก็ต้องพร้อมใจกันในการ กำจัดพร้อมกัน
ข้อเสนอหรือว่าคำแนะนำอะไรเพิ่มเติม
ก็ ตัวปัญหาหลักก็ มันอยู่ที่ราคา
ราคา
เพราะว่า สินค้าที่มันมีจำหน่ายมันเป็นแบบ
ราคาบ่สูง
ราคาไม่สูงแต่มันเป็น ยุทธนาการ
ถ้าเป็นการต่อยอดไปอีกถ้ามีคุณภาพกว่านี้อีกหน่อย
มันก็เป็นของโบราณที่ใช้กันสืบต่อกันมาแบบ ตัวแบบ พับแล้วมันตาย ก็ติดกาวมันจะเป็น มันสกปรกนะแบบเก่าๆ
อันนี้มันยังมีชีวิตอยู่เราคือเราสามารถเอาไปที่อื่นได้ แล้วถ้าว่าถ้ามันมีชีวิตอยู่เนี่ยบางทีเราดักไว้แล้วก็เราไม่ได้เก็บมันก็จะไม่ตายคือมันจะไม่เหม็น ถ้าว่าเป็นกับดักทั่วไปที่เป็นกาวเป็นอะไรเนี่ยถ้าเราไม่เก็บแล้วมันตายแล้วมันเน่ามันจะมีกลิ่นเหม็น อันนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งคือมันไม่ตายมันมีชีวิตอยู่เราจะกำจัดตอนไหนก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นไอ้ที่มันเป็นใน ที่มันตายอ่ะที่มันติดมันเป็นกาวเป็นอะไร มันจะตายแล้วมันจะแบบวันหนึ่งสองวันนี่ถ้าเราไม่เก็บมันก็จะเหม็นมันจะมีกลิ่น จ้า
ครับวันนี้กลุ่มของเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ